จวดเดียว ควัน คือบ่แจ้ง แจ้งปานใดเลย ควัน โอ้ มันควันคักเลยบัดนี้ อ้าว ตายแล้ว โอ้ย ควันเด้ กาแฟ ควัน โอ้ย ยังนึ่งข้าวบ่ทันได้ ควันคักท่านผู้ชมเลย ยังควันดำอยู่ ยังตั้งหม้อไม่ได้ อ้าว มีคนเบิ่งอยู่ตัวนั้น สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมไลฟ์สดทาง YouTube ของช่องบุญมา Channel กินกาแฟเช้า <coughs> กาแฟดำ ดำก็ดำอีหลี กาแฟแบบไม่ได้ผสมอะไรเลย มีแต่กาแฟกับน้ำร้อน กาแฟน้ำร้อน คอฟฟี่เมท ไลฟ์สดที่อำนาจเจริญครับ อำเภอชานุมาน ยังบ่ทันมีคนแชท แชทสดเข้ามาได้นะครับ ทักทายยามเช้า เช้าเลย เช้าตรู่นะครับ ทักทายยามเช้าตรู่เลย ตี 4 กว่าๆ สิเข้าตี 5 แล้ว โอ้ ตี 5 แล้ว ตี 5 แล้ว จะเข้าตี 5 แล้ว อุ้ย ตาเอ้ยตา <laughs> สายตา ไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ทดลองไลฟ์ว่าจะออกมาดีไหม ยามไลฟ์สด เพิ่งได้โทรศัพท์ใหม่ท่านผู้ชม ก็เลยลองไลฟ์เบิ่ง อากาศก็บ่หนาวปานใดดอก 17 18 นี่แหละ 18 องศา ไม่หนาว ถือว่าไม่หนาว คันหนาวบ่ใส่เสื้อแขนสั้นแขนขาสั้นดอก หนาวต้องใส่เสื้อกันหนาว นี่บ่หนาวเลยท่านผู้ชมเอ้ย อ้าว ว่ามันข้างหม้อได้แล้วบ่ บ่ได้กินกาแฟ โอเค มีอะไรอีก มีข้าวอะไรมาอุ่นเนี่ย มีข้าวเย็นมาอุ่น ท่านผู้ชม สวัสดีครับ ทักทายยามเช้าเช้า ของช่องบุญมา Channel ตื่นเช้าเข้าครัวดังไฟนึ่งข้าวแล้วละครับ วันนี้วันอะไร วันพุธ เออ วันพุธเลย ลืมมื้อลืมเว็นเลย <laughs> วันพุธ <laughs> กินขนม มีแชทสดหนึ่งเข้ามาหนึ่งรายการ เดี๋ยวไปขอตัวช่วยก่อน มาเบิ่งก่อน มาแล้วตัวช่วยผม นี่ มีแชทสดเข้ามาหนึ่งรายการ อานาซี่ สวัสดีครับน้า โอ้ สวัสดีครับ แต่เช้าๆ เลย มันเป็นตี 4 กว่ามานี่ ดังไฟนึ่งข้าวครับ นะ อานาซี่ ดังไฟนึ่งข้าวแต่เช้า เตรียมหุงหาอาหารไว้ และแชทสดอยู่แถวใดเนาะ หนาวคือกันอยู่บ่ทางนี้ อำนาจเจริญไม่หนาวนะครับ อยู่ที่ 18 องศา 17 องศา 18 องศาเนี่ยบ่หนาว บ่หนาวปานใดดอก18องศา18องศาอำนาจเจริญ ไม่ค่อยหนาว อากาศพอดี ถ้าหนาวมันสิอยู่ประมาณจัก15ลงนี่หนาวแน่นอน18นี่พอดี ครับผมสวัสดี อยู่แถวใดเนาะนี่เนาะ ดูไลฟ์สดอยู่แถวใดครับ นาซี เอ็ดนาซี จิบกาแฟกันหนาวได้ดี ครับ <laughs> กาแฟดำ แบบไม่ใส่น้ำตาลเลย กินแบบเพียวๆเลย ขมๆนี่แหละแต่รสชาติกาแฟดี แล้วก็มีประโยชน์ด้วย กินขมๆ อ๋อกทมครับผมกทมนี่บ่ค่อยหนาวเด้อผมว่า ไม่ค่อยหนาวกทมเพราะว่า มันตึกหลาย ผมก็เคยอยู่ แถวสมุทรปราการเมื่อก่อน แถวสมุทรปราการไม่ค่อยหนาวหรอกหนาวก็อย่างมากก็อาทิตย์นึงก็หายหนาวแล้ว ไม่ถึงกับหนาวจัด เมื่อบ่คือบ้านนอกเขานี่หนาว บรรยากาศดีได้บ้านนอก บรรยากาศหนาวดี ถ้าหนาวมาก็ก่อไฟผิงนั่งย่างไก่ย่างอะไรกิน ครับผม <laughs> ก็เคยไปอยู่อยู่ครับ อยู่แถวชานเมืองสมุทรปราการใกล้ๆกันแหละกับกทมวิ่งรถไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วกทม ครับผม ตื่นแต่เช้าเหมือนกันเนาะตื่นแต่เช้าเหมือนกัน อยู่กทมนี่คนกทมตื่นแต่เช้านะทำมาหากินอยู่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเหมือนกันหมด ตื่นเช้า ทำมาหากิน ตื่นเช้าได้งานเยอะ ตื่นสายไม่ได้งานเลย <laughs> ได้งานหน่อยไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้งานได้งานหน่อย ตื่นเช้าได้งานเยอะ ตื่นสายได้งานหน่อย เดี๋ยว ขออนุญาตอุ่นข้าวเย็นก่อนข้าวเหลือจากเมื่อวาน เดี๋ยวเอาไปอุ่นใส่กัน เรียบร้อย โอเคครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เช้าๆมาดูใหม่นะครับ ช่วงเช้าๆประมาณสักตี 4กว่าๆ ตี 5กลับมาเบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ ไลฟ์สดบ่นานดอกประมาณ 10-20 นาทีก็มีเวลาไปทางอื่นแล้ว ไปทำอย่างอื่นที่ถือโทรศัพท์ไปไม่ได้ ไลฟ์สด เอาเวลาเฉยๆลองไล่เบิ่งในโทรศัพท์ใหม่ <laughs> มันจะเป็นแนวใด <laughs> ใส่ไปกับลายตาแว่นตากระเด็นบ่ใส่ก็อ่านบ่เห็น เห็นอยู่นี่ตัวหนังสือเล็กๆแต่เห็นเป็นรูปเป็นร่างอยู่แต่ว่ามันไม่ถนัดถ้าใส่แว่นแล้วมันเห็นชัดเจนแล้วอ่านได้คล่องไปเลย <laughs> ถ้าบ่เห็นนี่มันต้องค่อยๆเบิ่งแกะเบิ่งเป็นมั่วๆกูอายุเยอะแล้วนะจะเข้า60แล้ว สวัสดีสี่ท่านคนดู ยังเหนียวแน่นอยู่ <laughs> มายังครับหนึ่งเขาจะเศร้าไลฟ์สดบรรยากาศยามเช้าๆตอนตี 4ตี 5ท่านผู้ชมเบิ่งคนไหนตื่นสายก็บ่ได้เบิ่งไว้คนไหนตื่นแต่เช้าคือกันได้เบิ่งอยู่ กาแฟดำเพื่อสุขภาพ บัดนี้จะขอลาท่านผู้ชมแล้ว ขอลาท่านผู้ชม ขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชม ที่ชมอยู่สารทิศทั่วประเทศไทย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระรัตนตรัยคุ้มครอง ทหารกล้าทุกคนที่อยู่แนวหน้าเขตติดเขตขแมร์หรือว่าเขมร <laughs> หรือว่ากัมพูเชีย <laughs> ที่สู้รบกันได้ดีปลอดภัยด้วยครับเด้อให้ทหารทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอสดุดีกับทหารที่พลีชีพรบในครั้งนี้ เพื่ออธิปไตยของไทยบ่ให้ใครมาละเมิดได้ ประเทศไทย ไม่แพ้ใครในโลกในการสู้รบ ทหารไทยเก่งทุกคนครับ โอเคครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ ขอจบการไลฟ์สดไปเพียงแค่นี้ครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่เช้าๆ ตี 4 ตี 5 คนใดตื่นสายบ่ได้เบิ่ง คนใดตื่นเช้าได้เบิ่งเด้อครับเด้อ นึ่งข้าวได้เช้า นึ่งข้าวเหนียว เพราะว่ากินข้าวเหนียว คนอีสานกินข้าวเหนียว พลังข้าวเหนียว โอเคครับ สวัสดีครับ